ค่ะขั้นตอนการต้มน้ำเกลือนะคะที่จะเอามาดองมะขามนะคะ แล้วก็ น้ำอ่ะเราดูปริมาณมะขามเนาะมะขามเรามีมากมีน้อยเราแค่ให้น้ำมันท่วม มะขามก็พอก็เอาน้ำสะอาดสะอาดนะคะเทใส่ลงไปในหม้อ เนี่ยค่ะ ส่วนเกลือที่เลือกใช้ แนะนำเลยนะคะให้ใช้เป็นเกลือเม็ด เกลือสินเธาว์เกลือเม็ดเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้มันจะคงความเค็ม ที่ไม่เค็มมากอะค่ะมันจะมีความนัวในตัวเนาะอย่าใช้เกลือไอโอดีนนะคะเกลือไอโอดีนนั่นคือมันจะเค็มแบบแหลมไปเลยอะ รสชาติมันจะเพี้ยนมันจะไม่อร่อยนะคะให้ใช้เป็นเกลือเม็ดเนาะ ทีนี้พอ ใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วก็กำเกลือเลยใส่เข้าไปกำหนึ่งพอไม่ต้องใส่เยอะเพราะถ้าใส่เยอะมันก็จะเค็มเกินไปทำให้มะขามเรา มันเปรี้ยวเกินไป เนาะ ทริค หลักๆเลยก็คือ เวลาเราปอกมะขามนะคะ ให้เราเอาเกลือผสมเข้าไปในน้ำ แล้วก็ปอกเสร็จให้เอามะขามอ่ะ โยนลงไปในน้ำเกลือได้เลยนะอย่าใส่น้ำเปล่าธรรมดาเพราะถ้าใส่น้ำเปล่าธรรมดานี่ ลองทำแล้ว ออกแดงค่ะ มะขามมันจะแดงแล้วเนื้อมันจะไม่สวยแต่ถ้าเรา ปอกเสร็จแล้วโยนใส่น้ำเกลือ มะขามจะยังเขียวและสวยมาก นะคะอันนี้คือทริคสำคัญเลยเนาะมันจะทำให้มะขามเราสวยเวลาขายจะได้ราคาดีนะคะ